สนับสนุนรายการโดย
กลุ่มปตทจะเป็นอีกหนึ่งพลังร่วมกับคนไทยที่จะช่วยกันฟันฝ่าและฟื้นฟูประเทศไทยให้กลับมาแข็งแรงอย่างยั่งยืน
ครับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการสุรนันท์ ทูไนท์นะครับวันนี้ ในสภาพการที่พี่น้องประชาชนยังถูกน้ำท่วมอยู่เยอะนะครับบางแห่งลดแล้วจะฟื้นฟูอย่างไรบางแห่งยังท่วมอยู่ต้องคิดอะไรต่อเนี่ยนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชดชมพูนิชคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นผู้ประสบอุทกภัยเช่นเดียวกันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกษตรท่วม
ท่วมครับ
ตอนที่เราคุยกันนี่ลดแล้วใช่ไหม
ลดแล้วฮะ ก็เตรียมตัวที่จะทำความสะอาดกัน
ทำความสะอาดกัน
ครับ
นะครับเป็นไงท่วมเยอะไหมเกษตร
ประมาณสัก ถึงเมตรครึ่งนะ หนักๆนี่ถึงเมตรครึ่งเลยนะ
ผมดูทีวีแล้วตกใจหายเลย
ใช่ครับ ท่วมทุกพื้นที่เลยนะครับ
เพราะมหาวิทยาลัยเกษตรจริงๆเมื่อก่อนนี้เป็นมหาวิทยาลัยนอกเมืองเดี๋ยวนี้มันเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะ
ในเมืองใช่ครับใช่ครับ ท่วม
รับน้ำไม่พอรับน้ำไม่ไหว
รับน้ำไม่ไหวครับ มันคือมันมาจากทุกทิศทางจริงครับ เพราะว่าเราถูกขนาบด้วยถนนสามเส้นเลยแล้วก็มันมาเต็มไปหมดเลยมีมีคลองอยู่ด้านในมหาวิทยาลัยด้วย
อืม มันก็เหมือนกับ เหมือนกับหมู่บ้านคนทั่วไปเลยนะถึงคิดไม่ถึงว่าน้ำจะมากขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้พอลดแล้วเนี่ยอย่างคณะอาจารย์หรือตึกอาจารย์เนี่ย หรือบ้านคนแถวนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำยังไงทำยังไงคิดยังไง
ฮะ ก็คงต้องเริ่มต้นจากการที่เข้าไปตั้งสติก่อนเลยนะครับ คือก่อนที่จะทำอะไรต่างๆ ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูบ้านเนี่ยของก็แนะนำเลยว่าตั้งสติ
อืม
สติเราอาจจะลอยไปตามน้ำก็เรียกกลับมาซะก่อน
หนึ่งลอยไปตามน้ำสองเนี่ยผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดเป็นบ้านผมแล้วผมต้องช็อกพอสมควรนะเพราะตอนน้ำเต็มเต็มเนี่ยมันรู้ว่าท่วม
ครับช็อกครับ ฮะ ยังไม่เท่าไหร่ฮะ
เออพอของเสียหายอย่างสมมติถ้าเกิดหนังสือผมเสียหายเลย
ครับ
ผมต้องช็อกแน่เลย
ใช่ครับ แต่ก็ก็ให้เวลาช็อกกับตัวเองได้สักครู่หนึ่ง แต่ว่ายังไงก็ต้องรีบตั้งสติ
ครับ ต้องตั้งตั้งสติโอเค
ตั้งสติแล้วก็รีบมา พิจารณาวางแผนบริหารจัดการ
อ่าต้องทำอะไรบ้างต้องคิดอะไร
เริ่มต้นเลยก็คงจะต้องดูแลดูตรวจสอบในส่วนของความปลอดภัยก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีเป็นรูปภาพง่ายๆ พอได้เห็นความเข้าใจกันก็คงเริ่มต้นจากภายนอกก่อนนะครับเริ่มต้นจากภายนอกคือเราต้องเบื้องต้นก่อนเลยที่เราจะก้าวเข้าเท้าเข้าไปในบ้านเนี่ย
ครับ ภายนอก อืม
ต้องแน่ใจซะก่อนเลยว่าไฟฟ้าของเราเนี่ยตัดเรียบร้อยคือสับเบรกเกอร์ลงมาเรียบร้อยคัตเอาต์สับลงมาเรียบร้อย
อันนี้ต้องให้ชัด
อันนี้ต้องให้ชัดเลย
ยิ่งถ้าเกิดอย่างน้ำเจิงเจิงแฉะแฉะอยู่เนี่ยต้องระวังเลย
ยังน้ำยังขังๆโอ้อันนี้อันนี้อันตรายมากนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอแน่ใจแล้วเราก็เริ่มเข้าไปตรวจสอบ ผมก็ขอแนะนำนะครับว่าควรจะต้องไปตอนกลางวัน
อืม
เพราะว่าเราจะได้เห็นอะไรค่อนข้างชัดเจนหน่อย เพราะว่าไฟถูกตัดแน่ๆ
อืม
เพราะนั้นในนั้นก็ไล่ดูในเรื่อง
อ๋อไม่ใช่ว่าเพื่อนมาบอกว่าลดแล้วเย็นนี้ไปกันเลย
วิ่งเข้าไปเลยเนี่ยอันนี้น่ากลัวครับ
ไม่เอานะไปเช้าไปเช้าเช้า
ไปไปเช้าเช้ากลางวันนะเนี่ยพวกนี้ดีกว่าเห็นกันชัดๆดีกว่า
ฮะ ฮะ ครับผม
นะครับ เพราะว่าไฟเรายังต้องตัดไฟชั้นล่างแน่ๆนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ไล่ไปดูตั้งแต่ภายนอกก่อนรั้วบ้านนะครับรั้วบ้าน มันจะโยกเยกไหมเอามือไปจับดูมันเอียงมันล้มไปหรือไม่อย่างไร
อ่าให้ให้ใช้สายตาสังเกตก่อน
ใช่สังเกตสังเกตก่อนแล้วก็มีอาจถ้ามันล้มก็อาจจะค้ำยันไว้เบื้องต้นก่อนแล้วหลังนั้นก็ค่อยเดินไล่เข้าไปในบ้านดูของพวกท่อระบายน้ำต่างๆท่อนงท่อน้ำพวกนี้มันมีแตกหักเสียหายไหม
อืม อืมประตูเปิดเงี้ยประตูประตูบ้านก็ต้องดูเหมือนกันสิ
ประตูบ้านก็ต้องดูเหมือนกันครับประตูบ้านดูก็จับโยกดูเลยเปิดดูเลยว่าเฮ้ยมันหลุดออกมาไหมยังเพราะว่าพวกบ้านประตูบ้านส่วนใหญ่เป็นเหล็กแล้วผมก็เห็นว่าเป็นน้ำท่วมขังนี่โอ้โหด้านล่างนี่มันไปหมดเลยนะฮะมันเจอน้ำขึ้นน้ำลงเข้าไปด้วย
ฮะ ฮะ <laughs> โยนหล่นลงมามา อืม เพราะต้องระวังอันนี้ก็ต้องตั้งสติระวังเข้าไปได้เข้าไปดูทีนี้
ใช่ ใช่ครับอันนี้เป็น
ต้องถามอาจารย์ตรงนี้เลย
ครับ
ต้องเอาช่างไฟเป็นช่างไฟช่วงนี้หายากมากเลยนะเพราะงานเยอะมาก
คือคือเบื้องต้นผมว่าเราตรวจสอบก่อนดีกว่าเราอาจจะมีกระดาษสักแผ่นหนึ่งเล็กๆนะครับแล้วคอยจดว่าเอ๊ะจุดไหนที่เสียหายก็คือตอนนี้มันมีข้อมูลอยู่เยอะมากนะครับอันนี้ผมก็คงพูดในในภาพรวม
อืม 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 ครับ ก็ดีเราพูดกว้างๆก่อนอ่าเข้าไป
ใช่ครับ ครับ
ดูให้ทั่ว
ครับเราเน้นเรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปดูตัวบ้านคราวนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวบ้านของเรามันมีความเสียหายอะไรหรือไม่ก็ดูจากภายนอกก่อนเลยเรื่องของตัวเสาเข็มตัวฐานรากพวกนี้ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าบางทีอาจจะมีการน้ำซัดน้ำเซาะเข้าไปบริเวณใต้ใต้บ้านอะไรพวกนี้ลองดู
อืม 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 คราวนี้จะรู้แล้วล่ะว่าเจ้าของหมู่บ้านที่มาขายเราเนี่ยทำจริงหรือเปล่า
ใช่เสาเข็มมีอยู่หรือเปล่านี่มันอาจจะโดนน้ำหายไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ดูตรวจสอบรอยร้าวตามจุดองค์ประกอบสำคัญของบ้านก็คือพวกเสาและคานอันนี้ดูว่ามันมีรอยร้าวรอยแตกรอยแยกไหม
<laughs> ครับฮะ คือ อืม ครับ
และหลังจากนั้นถ้าโอเคอยู่นะครับก็อันนี้เริ่มเข้าไปใน
คืออย่าไปอย่าเพิ่งไปห่วงไอ้พวกสิ่งสวยงาม
โอ้โหอย่าเพิ่งไปดูเลยครับอันนี้ดูสุดท้ายเลยครับพี่
อืมดูโครงสร้างก่อนว่าเราอยู่ยังอยู่ได้หรือเปล่า
ดูโครงสร้างก่อน ระบบไฟฟ้าประปาโครงสร้าง
ครับ โอเค อ่า
หลังจากนั้นก็ค่อยไล่เข้าไปดูถึงไอ้ตัวบ้านของเราซึ่งอันนี้มันก็มีแนวทางก็ไล่ไปตั้งแต่ในเรื่องของการตรวจสอบผมให้ความสำคัญกับฝ้าเพดานก่อนคือบางทีเราอาจจะเห็นพื้นก่อนโอ้โหดูปาก้งปาเก้ลอยเต็มไปหมดเลย
อืม ใช่ เออเพราะน้ำมันอยู่ข้างล่าง
น้ำมันอยู่ข้างล่างแต่จริงๆควรจะดูฝ้าเพดานก่อนเพราะบางบ้านบางทีอาจจะท่วมไปถึงด้านบนได้บางทีท่วมสูงๆอาจจะระดับไปถึงประมาณสองเมตร
อ๋อเหรอฮะ โอเค อ่า ตอนที่เราไม่อยู่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าฝ้าเพดานเนี่ยมันมีโอกาสถ้ามันอมความชื้นมากๆนี่มันอาจจะมีโอกาสที่จะถล่ม
ถล่มลงมา
ลงมาลงได้เพราะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเราอาจจะต้องพกไม้คืออุปกรณ์ในนี้ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานอุปกรณ์ทำความสะอาดในนี้เตรียมให้เรียบร้อย
อืม อ่า
ควรจะมีไม้ติดตัวไว้สักหนึ่งอันคอยเคาะเคาะดูตามพื้นเอาไม้ดุนดุนด้วยไอ้ฝ้าเพดานมันยังมีสภาพดีอยู่ไหมยังไงนะครับแล้วก็อาจจะไปเคาะเคาะดูตามซอกตามหลืบบางทีมันอาจจะมีพวกสัตว์ร้ายหรืออะไรพวกนี้แอบซ่อนอยู่
อืม อืม อืมไว้ไว้ตีงูตีอะไรได้ด้วยอืมอืม
อะไรพวกนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไล่ดูในส่วนของพื้นนะครับพื้นก็หลักๆก็จะมีพื้นไม้ปาเก้อันเนี้ย
อืม อืม
ใช้กันอยู่ทั่วไป
ฮะ
ไม้พื้นสำหรับพื้นไม้ปาเก้อันนี้ก็แนะนำว่าคงต้องต้องรอให้แห้งแล้วก็คือถ้าอันไหนหลุดก็คือหลุดไป
อืม ทั้งหมดประเมินจดเสร็จแล้วทำไง
เสร็จแล้วก็เตรียมตัววางแผนเลยจัดหาหรือผมเราสรุปได้แล้วว่า
อืม อืม
พื้นเราเสียหายเท่านี้
อืม
ปาเก้เสียหายไปประมาณสามตารางเมตร
แต่เดี๋ยวนี้ก็ง่ายนะมือสองมือถือก็ถ่ายรูปไว้ได้ครับอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็กระเบื้อง เสียหายกี่ตารางเมตรในจุดนี้
อืม อืม
ไล่ไปถึงผนังผนังเสียหายยังไงผนังผนังปูนอาจจะ
อืม
แค่ทาสีซ่อมสีอะไรก็แล้วแต่ก็เนี่ย list ไปให้เรียบร้อย
อืม อืม อืม
และหลังจากนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าภาพรวมในการซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านของเราเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ใช้วัสดุเท่าไหร่อย่างไรก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยเหมือนเหมือนทำรายการก่อสร้างของผู้รับเหมา
อืม ทำทำของตัวเองก่อน
แบบคร่าวๆใช่ครับ
เสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาช่างมาละ
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องเริ่มหาครับ
แล้วก็ก็ ก็ต้องดูทีนี้ตรงนี้อาจารย์พอพอพูดตรงนี้ปั๊บเนี่ยเห็นจะต้องถามอาจารย์ตรงๆว่าบางทีเราก็ไม่มีแรงคนเดียวก็ไม่ไหวจะทำกันยังไงบางทีเงินที่เก็บมันก็ไม่ใช่มีบางคนหาเช้ากินค่ำนะฮะเก็บไว้นิดๆหน่อยๆเวลาไม่สุขภาพไม่ดีมันไม่มีทางมาซ่อมบ้านเป็นหมื่นเป็นแสนได้
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ทำยังไงดีนะ
ผมแนะนำอย่างนี้นะครับคือผมเชื่อในในในการช่วยเหลือของของคนเราเพราะว่าจากที่น้ำท่วมที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นความความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงของ
ครับ อืม อืม ใช่น้ำใจคนไทยเยอะมากดีมากครับ
คนไทยเราเยอะจริงๆ แล้วผมว่าจริงๆในช่วงของการที่จะมีการช่วยเหลือกันในระหว่างน้ำท่วมนี้เราทำกันมากมายแต่ว่าหลังตรงนี้ผมคิดว่ามันยังมีมันยังมีวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยยังเหลืออยู่ซึ่งซึ่งผมคิดว่าเรื่องของอย่างสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของการลงแขก
อืม อืม อืม
ช่วยกันในการทำงานต่างๆทำนาทำอะไรพวกนี้ผมว่า
ทำนาเงี้ย ทำนาเก็บผลไม้อะไรไปลุยรวมกันก่อนอืม
ใช่ อ่าลงแขกฟื้นฟูบ้านซึ่งผมว่าตรงนี้เราสามารถทำได้คือเบื้องต้นนะครับคือ
อืม อืม ตอนนี้เขาลงแขกกรีดบิ๊กแบ็กกันอยู่
อ๋อครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคอันนี้คือลงแขกไปซ่อมบ้าน
ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ ครับ มารวมตัวมารวมตัวกันซ่อมบ้านคือผมเชื่อว่าแต่ละท่านก็คงจะมีชุมชนมีหมู่บ้านของตัวเองใช่ไหมครับอันนี้เราก็มาอาจจะมาประชุมรวบรวมคือคือในส่วนในส่วนที่มีการตรวจสอบอันนี้ที่เราพูดไปแล้วว่าแต่ละบ้านก็มี
อ่า ฮะ อืม อืม ครับ
checklist ของตัวเองว่าบ้านของผมเนี่ย
อ่ะ สมมติหมู่บ้านสามสี่หลังอยู่ใกล้ๆกัน
อ่าอ่าเสียหายเท่านี้
checklist คล้ายๆกัน
checklist คล้ายๆกัน
อืม
เราก็มารวบรวมตรวจสอบข้อมูลว่าเออมันก็จะได้เป็นเป็นข้อมูลรวมๆกันว่าเออ
อืม
หมู่บ้านของเราเนี่ย
อืม
มันจะต้องซื้อกระเบื้องสัก
เท่าไหร่
กี่ตารางเมตรกี่ร้อยตารางเมตรปาเก้เท่าไรต้องใช้ช่างไฟฟ้าอาสีอะไรต่างๆเหล่านี้
อ่า ปาเก้เท่าไหร่ สี อ่าฮะ
รวมตัวกันคือ
ช่างไฟฟ้าฮะอืม
ใช่ครับ จัดการประชุมร่วมกันเพื่อวางแผนในการที่จะฟื้นฟูบ้านร่วมกัน
ก็ดี
เริ่มต้นในตั้งแต่เอาง่ายๆเลยตั้งแต่วางแผนทำความสะอาดผมว่าตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
อืม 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 อืม
คือเรา plan ไว้เลยว่าอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปช่วยบ้านพี่ปุ้มเดี๋ยวอีกวันหนึ่งมาช่วยบ้านผมอีกวันหนึ่งไปช่วยบ้านคนโน้นคนนี้อะไรต่างๆลุยกันไปนะครับช่วยๆกันไปเบื้องต้นและหลังจากนั้น
อ่า อ่า อืมลุยกันไป อืมอืม บ้านคนสุดท้ายบอกเหลือคนคนเดียว
<laughs> ก็จะได้มีคนมาช่วยเยอะไงฮะ
โอเคครับฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มต้นมีการสร้างเครือข่ายด้วยตัวเองเพราะว่าเราจะเห็นแล้วเออแต่ละคนเนี่ยแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราอาจจะเจอเอ้ยคนนี้ก็อาจจะเป็น ช่าง
อ่า
ทำเองก็ได้
ในหมู่บ้านบางทีเราไม่รู้นะไอ้นี่เป็นช่างไฟอยู่ไม่รู้หรอกอ่า
ในหมู่บ้าน ใช่ อันนี้อาจจะมีบริษัทรับเหมาของตัวเองอันนี้อาจจะรู้จักกับเจ้าของบริษัทกระเบื้องรู้จักพื้นไม้ต่างๆเนี่ยผมว่าทุกคนมีเครือข่ายที่เราอาจจะมาแชร์ร่วมกัน
อ่า อืม อืม อืมอืมอืม
นี้เราก็มีการประชุมร่วมกันและหลังจากนั้นก็รวบรวมเป็นก้อนใหญ่ในการที่จะซื้อวัสดุก่อสร้างต่างๆซึ่งผมเชื่อว่ามันจะทำให้คอสถูกลง
อืม ถูกลงเพราะเราซื้อจำนวนมาก
แน่นอน ใช่ครับ
ผมไปเดียวๆอาจารย์ไปเดียวๆนี่โอ้โห
ใช่ครับ
เจ้าของร้านนี่เต็มที่เลย
ใช่ครับ
แล้วเราก็ทนเราก็ต้องซื้อเขาแต่ถ้าเกิดเราไปเป็นกลุ่มซื้อจำนวนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขนมาทีเดียวก็จะถูกลง
ใช่ครับและรวมถึงการว่าจ้างช่างอะไรพวกนี้ผมคิดว่าการที่ช่างเขาทราบมาว่าเออเขาเข้าที่หมู่บ้านนี้แล้วเขาจะมีงานทำต่อเนื่องไปสักสิบหลังยี่สิบหลังหรือห้าหลังเนี่ยผมว่าเขาจะมีการคิดค่าใช้จ่ายที่ถูกลงไปกว่าเรามาคอยจ้างเขาเป็นรายย่อยต่างๆเหล่านี้
อืม ใช่ อืม อืม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญ
มีคนถามผมถ้าอย่างนั้นมองอันนี้อันนี้ประเมินซ่อม
ครับ ครับ
ลงแขกซ่อมได้ก็เอา
ครับผม
นะครับแต่มองไปในอนาคตด้วยได้ไหมอาจารย์
ครับมองไปอนาคต
เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วก็จะเกิดอยู่ตรงเนี้ย มันจะท่วมอีกอ่ะควรจะปรับปรุงยังไงไปซะเลยไหม
ครับครับ
ทำให้บ้านยังไงที่ถ้าเกิดมันท่วมอีกก็ไม่ไม่โดนอย่างนี้อีกอ่ะ
ครับ พอจะสู้น้ำท่วมได้
อืมจะจะสู้น้ำท่วมได้หรือหรือจะให้ขายบ้านไปเลย
ในรอบต่อไป ก็อันนี้ก็คงประเมินเองนะครับประเมินเองคือเราคงยัง
<laughs> ครับ
บอกไม่ได้ว่าจริงๆน้ำมันจะท่วม
แต่จริงๆไม่มีใครอยากขายบ้านตัวเองหรอก
ใช่ครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นก็อันนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นที่คิดว่า
นะฮะ ครับ
น่าจะทำได้ก็
เราต้องคิดยังไงไปในอนาคต
ก็ผมคิดว่าเอาไปตั้งแต่ส่วนแรกก่อนเลยคือก็เน้นเรื่องความปลอดภัยก่อนนะครับเรื่องของความปลอดภัยก็คงเป็นเรื่องของพวกการจัดวางระบบไฟฟ้าระบบประปาพวกนี้ผมคิดว่าอันนี้อยู่เบื้องต้นเลยคือคิดว่าถ้าน้ำท่วมอีกอยู่ในระดับที่อาจจะท่วมขังสักไม่เกินหนึ่งเมตรเนี่ยผมคิดว่าเรายังพอใช้ชีวิตอยู่ได้ในบ้านในกรณีที่เป็นบ้านชั้นสอง
อืม อืม อ๋อนี่สำคัญ อืม อ่า เออ ครับ
เรื่องของระบบไฟฟ้าควรจะต้องมีการ ว่าจ้างช่างย้ายแยกวงจร
ย้าย อ๋ออีกหน่อยปลั๊กไฟเนี่ยไม่อยู่ข้างล่างเลยนะ
ไม่อยู่ข้างล่างครับ
ลอยลอยขึ้นมาเหนือหัวเราหมดเลย
ควรจะต้องอยู่ ประมาณนี้อกเลยประมาณนี้เป็นอย่างต่ำนะครับแยกวงจรไฟฟ้าซึ่งผมเชื่อว่าบ้านสมัยใหม่นี้แยกวงจร
<laughs> ครับ อืม บางบางหลังเขาบอกว่าถ้างั้นข้างล่างเขาไม่มีไฟฟ้าได้ไม่ได้แล้วเพราะว่าท่วม
แน่นอน <laughs> ครับ
ชั้นหนึ่งไปเลย
ฮะ
ก็ต้องก็ต้องวางให้สูงที่สุด
วางให้สูงที่สุดนะครับในเรื่องของระดับสวิตช์ปลั๊กแต่ว่าในเรื่องของวงจรก็ต้องแยกให้ชัดเจนชั้นหนึ่งชั้นสองยิ่งแยกให้ย่อยที่สุดเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งมีประโยชน์
อืม อืม ถือโอกาสแยกซะเลยบางคนไม่เคยแยก
แยกซะเลย ใช่ครับ
คราวนี้แยกชั้นหนึ่งชั้นสองแยกให้แยกชัดไปเลย
ครับ แยก แยกชั้นหนึ่งชั้นสองและมีวงจรสำรองสำหรับใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอีกสำอีกจุดหนึ่งก็ก็เป็นได้เพื่อให้มันสามารถเรายังสามารถลุยน้ำหรือใช้ชีวิตอยู่ในชั้นล่างได้บ้างทำกับข้งกับข้าวในชั้นล่างได้บ้างโดยยังใช้ไฟฟ้าอยู่ได้
อืมอืม อืม ไม่ต้องลงทุนสร้างเครื่องซื้อเครื่องปั่นไฟเองนะไม่มีปัญญานะเออ
ครับ ใช่ครับ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ที่ที่น่าสนใจคือนี้ก็มีการพูดคุยกันในหมู่วิศวกรสถาปนิกที่ที่อยู่ในทีมที่ช่วยเหลือลงพื้นที่เนี่ยพบว่าการขับถ่ายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ครับ ครับ อ๋อใช่อันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่เลย
คือเวลาเวลาที่น้ำท่วมขังเนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะใช้ส้วมใช้อะไรเนี่ยมันมันจะไม่ค่อยได้เพราะว่าน้ำมันจะเข้ามาเต็มไปหมดซึ่งปกติโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะฝังถังบำบัดน้ำเสียของเราไว้ที่ในใต้ดิน
ไม่มีละไม่มีละอืม อืม ครับ ในใต้ดิน
แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ชั้นล่างแต่ห้องน้ำห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยใช้ไม่ได้แน่ๆทะลักขึ้นมาหมดนะครับเราก็ผมก็แนะนำว่าเราอาจจะต้องมีการออกแบบถังบำบัดน้ำเสียสำรองไว้เหมือนคล้ายๆที่เป็นพวก
ใช่ แต่เวลาน้ำท่วมมันทะลักขึ้นมาหมดอืม อื ม
ส้วมเคลื่อนที่อะไรพวกนี้แต่เรามีอยู่ในตัวบ้านของเราเองคือ
อืม ของเราเลย
ของเราเองก็เป็นถังเล็กๆซึ่งอาจจะพอประมาณอยู่ได้สักสิบห้าวันหนึ่งเดือนแล้วก็รองรับคนที่อยู่ในบ้านได้ไม่ได้ฝังใต้ดินวางบนพื้นเลย
อืม อืมอืม อื
แล้วก็ต่อ
ม
ต่อท่อตรงไปที่ตัวห้องน้ำที่อยู่ชั้นสองคราวนี้เราก็จะสามารถใช้ห้องน้ำได้อย่างเป็นปกติ
อืม
ในช่วงที่น้ำท่วม
มันงั้นก็ต้องมีการออกแบบใหม่พอสมควรสำหรับบ้านที่เราคิดว่ายิ่งถ้าเกิดเขาบอกว่าอันนี้อยู่ใน
ใช่ครับ
floodway แน่
ครับ
แต่เราไม่อยากขายขายไม่ได้ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนใหม่ก็ต้องก็ต้องคิดลงทุนตรงนี้ซะเลย
ครับครับ ครับ ครับอันนี้มันก็ผมคิดว่าค่าใช้จ่ายไม่สูงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของพวกวัสดุตกแต่งอะไรพวกนี้เนี่ยคิดว่าถ้าเราคิดว่าบ้านเราน้ำท่วมแน่ๆเนี่ยในเรื่องของวัสดุที่มันไม่ค่อยทนน้ำอย่างเช่นพวก
อืม ครับ อืม
ปาเก้
อืม
หรือไม้อะไรพวกนี้นะครับคิดว่าน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ชั้นล่างอย่าไปปูเลย
ชั้นล่างอย่าไปปูเลยแนะนำอย่างนั้นจริงๆครับ
อืมเป็นอะไรพื้นยางอะไรแบบนี้เลย
ที่ พื้นกระเบื้อง
กระเบื้อง
พื้นหินอะไรพวกนี้หรือจริงๆอาจจะปล่อยเป็นขัดมันไปเลยขัดหยาบไปเลยแล้วก็ทำ
อืม อืมเป็นกลายเป็นบ้านสมัยใหม่ไปเลยนะสถาปนิกสมัยใหม่เขาชอบ
บ้านสมัยใหม่ ใช่ครับก็มัน
ดิบๆหน่อย
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งก็ทำได้เรื่องของวัสดุตกแต่ง
อืม สายไฟอย่างนี้ต้องลอยเลยไหม
ก็จริงๆก็ดีนะครับ
ท่อลอยท่ออยู่ข้างนอกไม่ต้องฝัง
จริงๆดีนะครับในแง่ของการตรวจสอบความเสียหายอะไรพวกนี้พวกท่อน้ำประปงประปาพวกนี้ก็
อืม อืม อืม
เดินลอยแต่ว่ามันก็มีวิธีตกแต่งให้มันมีความสวยงามได้มันตรวจสอบง่ายแล้วก็เรื่องของเฟอร์นิเจอร์นี่เป็นปัญหาเยอะไปดู
อืม อืม ครับ
มาหลายบ้านเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยโหเรียบร้อยเลยเพราะว่า
นี่ขนมาทิ้งกันเต็มไปหมดอืม
ด้านล่าง ใช่ครับ เฟอร์นิเจอร์ built-in นี่ก็
ทำยังไงกัน
ผมคิดว่าเราสามารถเลือกที่จะออกแบบได้คือ
อืม
built-in เนี่ยเราอาจจะ คือแทนที่เราจะสูงยาวจดพื้นเนี่ยเราก็เว้นช่วงไว้
อืมอืม อืม
เพื่อไม่ให้มันเพื่อให้หลีกหนีน้ำท่วมขัง
หลีกหนีน้ำหรือยกง่ายหน่อย
ยกง่ายหน่อยอาจจะเว้นไว้สักขึ้นมาสักลอยขึ้นมาสักประมาณเก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งอะไรพวกนี้ช่วยได้หรือไม่ก็อาจจะต้องเลือกวัสดุตกแต่งอย่างครัวเนี่ยผมเห็นหลายบ้านเลยเศร้ามากเลยพวกที่มันเป็นวัสดุสมัยใหม่พวกนี้พี่ปุ้ม
อืม อืมอืม ครับ
เอ็ม ดี เอฟ พวกนี้โดนน้ำไปหมดเลย
เออ ของดีๆทั้งนั้นแพงด้วย
ของนี่แพงด้วยนะครับก็อาจจะต้องเลือก
อืม สรุปแล้วตอนนี้กลับไปเตาถ่านเตาแก๊สยกกัน
วัสดุ <laughs> ครับ
ฮะก็ต้องคิดหมายความว่าอย่าไปประมาทถ้าอย่างนี้อาจารย์พูดเนี่ยก็คือตั้งสติแล้วอย่าแล้วก็คิดแล้วอย่าประมาทว่าอนาคตบางคนบอกโอ้ยปีนี้ท่วมแล้วปีหน้าแล้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ผมว่าไม่แน่นะครับอย่าไว้ใจครับ
อืมโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ครับ
ต้องดูกัน
ครับผม
ในสวนในต้นไม้ก็ดูกันไป
ใช่ครับ
อาจารย์มหาลัยเกษตร
ก็ต้นไม้ก็จมน้ำไปหลายเรียบร้อยครับพวกต้นไม้ที่เป็นพวกไม้เล็กๆไม้พุ่มอะไรพวกนี้ผมเห็นโหแห้งแห้งหมดเลยตายตายคาต้นเลยฮะ
เรียบร้อยหมด อืมอืม ช่วยกันไปอาจารย์นะครับขอบคุณมากเลยอาจารย์วันนี้ได้ความรู้เยอะ
ครับ ครับพี่
นะครับวันหลังต้องเชิญมาใหม่ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ